สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ เอ๊ะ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 งามเนี่ยงามเนี่ย ให้ยังลูกให้ยัง ใช่นกนะใช่นกนะลูก ใช่นกนะ ยังไงแม่จับนกให้นะให้สิจับได้ ไปแม่สิดึกบอลหินใช่บ้านเบิ้งเบิ้ง เด้อแม่เก็บเอามากินก่อนเด้อเก็บมากินก่อนเด้อ เด้อ เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เฮ้ย ใช่ลูก นกนะ ทางไหนทางไหน ทางไหนทางไหนลูก มาแม่ให้แม่มา ให้แม่มาให้แม่ลูกเด้อ แตกบุญรถ อู้นกลายนะลูกเนาะ นกลายแท้อันนี้ แตกบึ้นรถ เพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเนาะไอแล้วก็มีน้ำมูกแต่ไข่นี่ยังบ่ได้ไข่หรอกพี่น้องเลย เสียงเพิ่นเลยย่อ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  ใช่ลูก เออไอตูนนะไอตูนไปไล่นกแล้วนะ ไอตูนไปไล่นกได้ลูกเอ้ยนะ เบิ้งแม่สิดึกใช้นกกันเด้อ ใช้นกกันเด้อ ใช่ลูกใช้ไอทิศอยู่ทางไหนไอทิศ โอ้บเก็บลูกบเก็บมันเปื้อนนะลูกเด้อ ค่อยสิเก็บ ไปไปเมืองดูไอทิศอยู่เฮือนบ่ไอทิศน่ะ น่าอยากดิ่นน้ำอ้ายบ่ เออบ่จับลูกบ่จับมันสิเปื้อนนะลูก บ่จับลูกเด้อ ใช่ขี้ตมมินเอะเอะเอะอยู่ทางไหนลูกลุกขึ้นลูกอ่ะลุกขึ้น ผมเพิ่นอันเป็นเป็นผมเส้นน้อยพี่น้องเนาะเวลาเหือออกนะคือหัวเปียก บ่จับลูกอย่า เปื้อนเด้อ โอ้มานะลูก นี่ล่ะอย่าไปได้ตกขี้ตมไหน ตกขี้ตมเอียได้ เพิ่นอยากย่างพี่น้อง มีแต่อยากไปสิมีแต่ปะปะ ใช่ลูก ใช้นกนะเบิ่งเบิ่งแม่สิไล่นกให้นี่เบิ่งไล่นกให้เบิ่งนี่เบิ่ง เบิ่งเด้อแม่เก็บมากี่หินก่อนเด้อเก็บมากี่หินก่อนเด้อ เก็บมาหินเด้อใช้นกก่อนเด้อ ใช้นกก่อนเด้อลูกเด้อ นกมันมากินข้าวบ่ลูก นกมันมากินข้าวบ่ หืม ใช่นกเหรอลูก เฮ้ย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  โอ้โอ้ไม่จ่อยล่มไม่จ่อยล่ม โดดจะไม่จ่อยแห้งเรียบบ่ ว้ายไม่จ่อยล่มเห็นบ่ เห็นบ่ แตกบุ้มลูกบ่ ไปลูกไปไป เสียงเพลงดังแท้นี่ไปประดิษฐ์อยู่ข้างเฮือนเฮาไป หาพี่มาพี่ อู้พุ่นน่ะไปเมืองเฮือนเฮาก็มีพุ่นน่ะไปแม่จ่อยสิไล่ให้เมืองไป มาไว้ มาไว้ อย่าเก็บเลยลูกอย่าเก็บเลยอย่าอีหล่าอย่าเก็บเข้าปากเลยอย่าดึกถิ่มพี่น้อง ไปดึกใส่น้ำไปไปดึกใส่น้ำไป ผูไปดึกใส่น้ำไปตัวมไปปัดลูกปัดมือน่ะเออปัดปัดเอาเออ ปัดเออปัดบ่ลูกบ่ อย่าใกล้น้ำบักจับหลาย อย่าใกล้หลาย เฮ้อ ใช่หรอก ยังมาแล้ว ฮึบอืม โดน แดนกอดแม่จ้อยบ่ แพงแม่จ้อยบ่ อืมส่งจุ๊บบ่นะ ส่งจุ๊บบ่ลูก ส่งจุ๊บบ่นะ อุ้ยอย่าเก็บไปทุกที่ไปลูกเอายังนั่น มาเหียแม่สิพาปัดนะ นี่มีแต่รถพ่อบุญจะเอามาคือเก้าปัดไปจ้ะ มาพี่ลูก เห็นยังน่ะ ปัดบ่ลูกบ่ โอ้ปัดซอยไม่จ้อยบ่อน มาบ่ อย่ามาพี่ลูกมาพี่ พี่ลูกมาไปทางพี่ลูกมาไปทางนี้มาไปทางนี้มันจะหมดก้อนมาไว้ มาพี่ เอา เอา มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่มาพี่ เออ มาเยี่ยมอยู่พี่มาเยี่ยมอยู่พี่ เบิ่งแม่เอาให้ มาพี่ เออมาอยู่พี่อยู่พี่อีด่าอย่าใกล้ขากล้องเด้อ มาป้าก่อนนี่ป้าก่อนนี่ถ้าเยี่ยมมันอย่างเยี่ยมกะ นี่เด้อป้าพี่ป้าสิแม่จอนี่ นี่ ป้าได้ไหม เปิดกำลังมาสีแห้งพี่น้องเด้อเนาะ มันเป็นขี้ตมพ่อบุญเอามาอีก จำพ่อบุญใจอันตีนน้ำนะ จังไดก็มีแต่ขี้ดินพี่น้องเลยเนาะ ป้าลูกหล่ะปัด ป้าลูกป้าลูก อย่าเก็บขี้ดินเด้อ เบิ่งมันไปนะฮะโอ้ลูกขอ ลุกขึ้น ลุกขึ้น บ่เอาลูกบ่เอาเอาตัวมันเบาเนี่ย ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวตัวมันเบานี่มาปัดทีมาปัดที ปัดแบบนี้ ปัดแบบนี้ นี่ นี่ เอาปัดเลยไว้นี่มาปัดบอลแปนอยู่ไว้ ไว้ ไว้เราไปเกี่ยวมาใส่อย่างนี้ เอาไหม อย่าดึงมันแม่หนูกระตุ้นนะเฮ้ยสิดึงกระตุ้นมันรุดนะหรือว่า นี่นี่ นี่ นี่ เอ้า ฉันอยากปัดกะ จ้าบ่นะจ้าบ่นะจ้าบ่ลูกนะ ฮะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดขากล้องแม่นะ งูลูก แม่เป็นงูเขาเลย เบิ้งเลยขี้ง่วงแฮะ ไปใช้นั่น เดี๋ยวเก็บได้ลูกที่ดินได้นะ มาพี่มาพี่ จะไปทางนั้นแล้วลูก ใช้ลูกใช้ใช้ใช้ อ่ะถือแทน โอ้ยเสร็จขี้โมกยัง เดี๋ยวแม่ปัดก่อนเด้อ ปัดขี้ง่วงแห้งก่อนเด้อ โอ้ อะไรลูก อย่าไปอย่าไปนั่นนะ อย่าไปลูกอย่าไป มาพี่มาพี่ มาพี่ลูกมาพี่ ไม่ถึงนะ ต้องเก็บ มายืน ยืนอยู่เลยยืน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 แม่สิปัดนี่ยืนเด้อปัดขี้งัวออกกับเพื่อนเฮาก่อนเด้อ จะพาไปหน้ามื้อหนึ่งกะ งัวมาขี่ใช้แล้วเหรอพี่น้องเนาะ มาหน่อยแม่ ไปใช้โลกนะ ตกเลิก มึงตกเลยฮะเอาไหมแม่มั้ย เบิ่งแค่นะ มันตกหัวข้างไหนลูก ตกเลยลูก อึบ อึบยับเข้ายับเข้า ยับเข้าในผู้ ยับเข้า ยับเข้าในผู้ตกนะฮะ ลูกจะขึ้นได้แม่นบ่ บ่ลงบ่ เออไปขึ้นจ้ะ ไปใช้บัดนี้ น้ำ ห่อนหัวจนเปียก มื้อนี้ฝนฝนตกแต่เว้นพี่น้องเลยเนาะ ตกหน่อยนึง ไปใช้นะ ใช่ลูกนกเลยเนาะ นกอยู่ใช้ลูกนกนะ หัวเปียกคักเปียกแน่ลูกข่อย ฮ้อน เหือออก เสียโตหายค่ะก็แล้วไม่ไหม อู้ยเจ้าสิยกโต๊ะบ่ลูก เจ้าสิยกโต๊ะบ่ เจ้าคือเก่งแท้ บ่ เจ้าคือเก่งแท้ ฮะ หมดนะลูก หมดลูกละ หมด ว่าอยู่หมด โชว์มึงหมด มึงแม่กระลาดกระดึงถิ่มใช่ป่ะลูกข่อย เบิ่งหัวปอกแล้วลูกขึ้นนะลูกเด้อ ฮะ ถือเอาลูก อิ่มนะบ่ กินอะไรแนะนำนะ ครีมหน้าผิวล่ะบ่ทากยามันมันห่อนมันเหนียว โดยขอบใจเด้อจูจ้าเนี่ยกว่าลูกจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้างามๆก่อน จ้าเนี่ยกว่า หมดไปลูก อยู่นะ เป่าลูกหล่ะเป่า เป่านี่เป่าละผากนี่ ให้มันแห้งนี่เหือออกพี่น้องเปียกเปิด อย่าใกล้ไรมันบันผมนะ <laughs> เย็นบ่เย็นบ่ เย็นอยู่บ่ เย็นอยู่บ่ลูก เออเอาใส่ลูกใส่ละผากเออ เป่าเป่าเออ เย็นบ่ลูก มาเป่าให้แม่เนี่ยเป่าให้แม่เนี่ย อู้หอนเด้ หอนเด้เป่าให้แม่เนี่ย อู้ยชื่นใจเด้ อุ้ยหมด ปิดนะแม่ลูกชำบ่เป่ากับปิดแม่นเบิดแบตนะฮะ มาพี่ลูกมาพี่โอ้มึงแน่นกทำเพื่อนเฮาน่ะ เคียกเคียกอยู่ เห็นบ่ลูก ปิดแม่นหรอบ่ ปิดนะแม่ลูก ปิดเลย เชื่อลูกอะ ปิดแล้วบ่ อย่าจกเด้อลูกเด้อทางนี้เด้อมันปั่นมือเด้อ อืมเป้าใช่ละผักลูกนะเออ เปิดอีกเปิดอีกกักหนึ่ง อืม เย็นบ่ลูกเย็นบ่ โอ้ ปิดใบเน่ลูกปิดใบเน่ ปิดใบเน่บางไว้กะปิดไว้แบตสิเบิดฮะ โอ้ยเปิดจ้ะ หมดแล้วลูก ฉีดน้ำใส่มันก็มาคือเก่าพี่น้องเนาะ พืชนี่ฮะฉีดล่างกี่รอบกี่รอบมันก็มาเก่าคือเก่า พี่น้องเอ้ย ใส่แล้ว นกนกนะ โอ้นก อืมบ่จับลูกบ่จับ ปดึกใส่นกไปปดึกใส่ไป บ่เก็บลูกบ่เก็บขี้ดินนั่น โหละนกมาแล้วนะ เปลือเปลือ บ่เก็บบ่เก็บเปื้อนเปื้อน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอาพัดลมเนี่ย เอาพัดลมเนี่ย นี่ นี่ เฮ้ย เออ ว้าวลูกอ่ะ เป่า เป่าสนุกลูก ขี้มูกไหลอีกแล้ว เอาเก็บแม่แพ้นะเนี่ยนะแพ้ล้นนะคะเก็บ เก็บให้แม่เก็บให้แม่ เก็บแพ้มาให้แม่ก่อน เก็บแพ้มาให้แม่ก่อน ไป อ้าวคือใส่บ่ได้แท้ปะนี้ เอา เป่าชนะเจ้าของลายเด้อขี้มูกลายเด้อ เอาวางไว้พื้นกูลูกนะ ขึ้นจากบ้างใช่ก็ว่างอันนี้ เอาถือเอา ปิดไว้จำบ่อยากเป่าก็ปิดไว้ปิดอีกเออเก่งจังเลยเก่งแท้ วาสนานี่นะ เก่งแท้ดิ นี่ป้าแถวไปนอนบ่ อีหล่าง่วงบ่ กินแม่มบ่ แม่มแม่มว้า ไปลูกไปไปสไปแม่มกับแม่มไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามึงไงนกหลายช่ำนะ ลุกขึ้นมาก่อนชุดงามเปื้อนนะฮะ อ้าวไปสิไปนั่งตีนแม่แม่แม่ก็ย่างบ่ได้เลย ลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา เอออุ้ยเกือบขาดแล้วเกือบขี่ได้ลูกละ ไป ไป ไปไปไปชวนไปใส่ชวนไปใส่
ไม่
เอาเป้าสำหอน อู้ อู้ ไปย่างไปย่างอีดีย่างอีดี ย่างอีดีย่างอีดี ย่างอีดีย่างอีดี โอ้ยอย่าเฮ็ดเกิดแม่ถืออยู่ไปสิเฮ็ด ไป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  ไปเด้อ ไปลูกไป เล่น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  อุ้ยเล่นหันแท้นี่เล่นหันแท้นี่อุ้ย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  <laughs> อย่านำเลย ใช้เกียนนะลูกผู้ละเกียนลายชอบผู้ละผู้ละเพื่อนนะผู้ผู้ผู้ข้างหลังล่ะผู้ ฮะ มึงดู เออเกียนบ่ลูก บ่ เกียนบ่ อู้ด่าย่านบ่ด่าย่านบ่
เนี่ย
เอีย ย่านบ่ ลูกย่านบ่ ย่านเกียนบ่ ใช่เกียนนะ อุ้ย โอ้มันอยู่เทิงผู้จิเกียนพี่น้อง ย่านบ่ลูกย่านบ่ หกนี่กับกระสอบท่านพี่น้องเลยเนาะ ฮะโอ้ยชนกล่องแม่แล้วนี่ ใช้เกียน เออย่านอุ้ยไผสิเอาใช้ หันหน้ามาหาแม่แน่ หน้าหาแม่จ้อยนะกว่า ดมแพ้บ่ ดมแพ้บ่หอมบ่ หอมบ่เช็ดได้ขี้มูกไงเช็ดขี้มูกไงเออช่างออกช่างออกช่างออกเช็ดเช็ด อุ้ยเข่าปากอะค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แม่เช็ดให้มาได้เสียงหล่นหล่น ให้แม่อุ้มได้คือให้ชาวบ้านนี่ ฮะ อย่าเห็ดกล้องแม่นะนี่กูว่าไปเจียดอันนี้ทุจ้ากันทุจ้ากัน เช็ดเก่งเลยเช็ดเก่งเลย เช็ดเก่งเลย อืม ยิกหนาแม่ยัง โอเคจ้ะแม่จอยจะจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนจ้ะ ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อปลาลุงเอ้ยขับมารับส้มโดยที่ปรากฏขามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณอะไรเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้ว โดยโด กล่าวเข้ามาสบายดี ใช้ใช้มั้งเออเออไก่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  ไก่ไก่ไก่โด